สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเปิดสุขสุขคนเด้อพบพอกำ้องแหลมื้อนี่ก็มาหานหน่อไม้กับแม่เน้อพี่น้องแล้วก,ชชออกน็น้องดีแก็หาคุดจิโร่พ้อมพี่น้องบ่ฮ้ว่าสีได้หรือบบได้น้อพี่น้องไปเบิ่งกันเลยเนาะเนาะตั้งแต่มาหาหมือนนแะไรเนาะพี่น้องผ่านมาประมาณสองสามมือเลยเนาะมาเบิ่งว่ามันสีออกอยู่บ่เนาะหน่อไมน้นี่ก็ได้ผลนก็ซเศ้าตกเลยพี่น้องโดยไปกันเลยแบบน,นี้พี่น้องเ้ยมาคุดจิโร่นำเนาะ บอว่าสิมีแต่เห้าคนอื่นเขาเจ้ากับมหาคือกันคนแบบขาเจ้าอยู่แถวนี้เนาะพีอน้องขาเจ้าหูจกเขาเจ้ากับมหาบางเถอเขาเจ้าเหงมาแต่เศร้ากว่าเห้าอีกมาคุดจิโรอนำเลยเมือนี้อยู่หลิกเนาะสบายดีเด้าน้องดี เลยมีอยู่บ่แม่คว้ยมันนะบ่ได้น้อไม้กับขุดกิโละนะมือนี่ยังบ่ถึง เดือดเลยทึงแล้วแม่ยังบ่มีปีกเนาะกำลังอันกำลังออกปีกมันนนโจ้องดีก็มีเสียมขุดเป็นบ่ดีขุดแบบพีช <laughs> นะขุดบุเป็นยังขุดบ่เป็นแล้วกับเชิญเอ่ยอันขุดก็ยังเห็ดทูเสีย ไปแล้วเอ้ยสิคุดดอกละมะถ้าเห็นลายคุ้ยก่อนเอ้ยจังสิคุดเห็นแต่าละคยให้แม่คุดก่อนอลมผัดเย็นๆพี่นอ้องมีพอได้คุดอยู่แถวนี้ค่ะ Khui mình xía nó đi nó Tin có ổn ổn Đây, đây bỏ Ờ, ổn เธอกระบ,บามือมาหาหน่ใหม่กันจิกสีออกเดีอวบอกล่มบอดีน้องดีถือคองน้องดี à mình tập một là bạn này thứ đi đi này em nào nhìn hàng mày bố mẹ thương là bỏ ừm, tôi nhảy từ nào nhưng đứa không đi theo ni men bốc phui cái tuấn 1 nó đi mẹ phân cốt đọc น่หมดครบแล้วบ้านเออได้หาหมดทั้งหลังเจา้านะหมดสมนี่ก็ครบนี่ก็เจ๊ทด้ยจนเป็นตุ่มขนครบหลายแล้วกะใช่เออเป็นปีกนะเนาะ

บนมีกมับมีบนบมีกับบมีฉีหลอกอะเก็บบางม่วงน้ำมาก h, ินกับข้าา ลมเย็ยนๆพี่น้องมันอยู่เฮือนับห้อนอันนี้สิเดียวไม่มังวงมากนั่นละมันบร่ได้แตกเด้เก็บใส่ขู่ในหมากเดียวนะพอแล้วมันชินัาขู่ เอาสามสีหมากก็พอแหละเอ้ยบอหนึงดูมาดิมาอือนี่ เบียนมาครบ,บดีอยากใส่ของเลย <laughs> คาใหม่นีนสิถึงจะวะถึงแล้วมาดิสิจับใม่ใน้องดีเอง ก็มีพ่อได้คุดอยู่แต่ว่ามันกับบนลายเย็นเย็นี่นอะ โอมเมนมันออกปะจ๊ะจะบปสองมึงเนาอไมมบะแม่มีคนมาหาตลอดเนาะเลยยังบออกอันนั้นพายุน้าใีกู้ ซี <See? S 2> น้องดีเพาราอว่าไปเอิ้นชีแหละพี่น้อง เลี้ยงลูกยังบ่ออกดิมาใหม่ก็ได้ คิดว่าเพิ่นเห็นหน่อไม้เนาะเพิ่นเพิ่นเชียเบิ้ง khô bà Mổng -mổng mấy lạ nhung này Sẽ khăn nhau của bà sai Nhung cát là bạn này Mỏng mỏng cái đây Cứ đi đi với lạ เอาทั้งคูดมันลงข้าแหน่ไยมาดิข้าหักไม้อีกแล้วนะ Mama đâu mà xiêm long phút này, này đi. Bừng luôn, thường lại đi chỉ <laughs> thường อืมนัดใส่คองมาีิอหาข้อยใหม่อีกบานนี้พี่น้องนี่แม่ค้อยนี่แม่ เด็กเจ้ากายนะ่ะห่างเหยียบพร้อมถึงแล้วตื่นเนาะวันนี้ Wow. โดยพ่อแม่พี่น้องจากคลิปนี้กับทั้งน้องเละสิขออตัลาไปพีงเท่านี้ก่อนพี่น้องเลยกับพบกันใหม่ในคลิปหนาเด้อพ่อแม่พี่น้องโดยทั้งน้องเละกับขอบใจทางพ่อแม่พี่น้องที่หับส้มคลิปของน้องเละตั้งแต่ต้นจนจบที่บทความโฆษณาจากคลิปนี้กับสิคอลาไปก่อนขอตัวไปพุจิรอซอยแม่ก่อนพี่น้องเลยโดยขอการคำว่าสบายดีเด้อ